ดาร์วิน นูนเญซครับเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูไม่ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆวันสงกรานต์แบบนี้กันหน่อยนะครับเล่นน้ำเล่นอะไรกันก็มาฟังข่าวกันด้วยนะครับผมโอ้โหดาร์วิน นูนเญซนะครับผมทำสถิติแย่ที่สุดครับแปลงโอกาสเป็นประตูในลีกใหญ่เนี่ยไม่ได้เลยทางด้านของดาร์วิน นูนเญซครับกองหน้าลิเวอร์พูลขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่เปลี่ยนโอกาสสำคัญเป็นประตูได้แย่ที่สุดในบรรดานักเตะจาก5ลีกใหญ่ของยุโรปในฤดูกาลนี้นะครับ หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยอย่างนูนเยสเนี่ยมีตัวเลขการทำประตูและแอสซิสต์ที่ไม่เลวนะในฤดูกาลนี้เมื่อทำไปแล้ว 18 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์จากการลงเล่น 46 เกมทุกรายการให้กับลิเวอร์พูล ในเกมที่แพ้กับคริสตัลพาเลซคาบ้านเมื่อคืนเนี่ยครับ0-1ตลอด 66 นาทีที่เขาอยู่ในสนามทางดาร์วิน นูนเญซครับมีโอกาสทำประตูอีก 3 ครั้งแต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้เลยครับซึ่งจากสถิติก็บอกว่าเจ้าตัวมีสถิติเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูคิดเป็นแค่ 20% เท่านั้นซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเลยสำหรับลิเวอร์พูลครับจะไปเยือนอตาลันตาในเกมเลกที่ 2 ของรอบ 8 ทีมสุดท้ายรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมจะไปเยือนฟูลแลมในสัปดาห์หน้าครับ ดาร์วิน นูนเญซมีสถิติใหม่ที่ไม่น่าจดจำเลยครับเป็นสถิติด้านแย่ที่สุดครับแปลงโอกาสเป็นประตูเนี่ยไม่ได้เลยครับคิดเป็นแค่ 20% เท่านั้นนะครับในตัวของดาร์วิน นูนเญซ ก็ต้องมาตามสถานการณ์กันต่อไปครับว่าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงต่อนะครับเมื่อคืนก็เพิ่ง แพ้คาบ้านของตัวเองให้กับคริสตัลพาเลซไป0-1ครับมันก็เหนื่อยครับดีนะที่อาร์เซนอลก็ไปพลาดท่าแพ้เหมือนกันแต่แมนซิตี้เนี่ยครับ จะต้องมาตามจะแผ่วไม่แผ่วนะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมสำหรับสถิตินี้ของดาร์วิน นูนเญซมีความคิดเห็นยังไงก็จัดมาฮะ